สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับโยฮัน เซบาสทีอัน บัค โยฮัน เซบาสทีอัน บัค เป็นนักประพันธ์ดนตรีชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงในยุคบาโรก และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของดนตรีตะวันตก วันเกิด 31 มีนาคม ค.ศ. 1685 สถานที่เกิดในเมืองไอเซนัก ในแคเวนทูริงเจีย ประเทศเยอรมนี วันเสียชีวิต 28 กรกฎาคม ค.ศ. 1750 สถานที่เสียชีวิต เมืองไลป์ซิก ประเทศเยอรมนี ชีวิตและผลงานวัยเยาว์ บัคเกิดในครอบครัวนักดนตรีที่มีชื่อเสียงในเควันทูริงเจีย เขาเริ่มเรียนดนตรีตั้งแต่อายุยังน้อยจากบิดาและพี่ชาย โดยเรียนรู้การเล่นไวโอลิน ฮาร์ปซิคอร์ด และออร์แกน หลังจากบิดามารดาเสียชีวิต บัคย้ายไปอยู่กับพี่ชาย ซึ่งช่วยฝึกฝนดนตรีให้กับเขา ช่วงแรกบัคเริ่มทำงานเป็นนักดนตรีในโบสถ์และในราชสำนักหลายแห่ง เช่น การเป็นนักออร์แกนิสต์ในเมืองอัชดัตและมิลเฮาเซน ช่วงสุดท้าย บัคทำงานในเมืองไลป์ซิกในฐานะผู้อำนวยการดนตรีของโบสถ์เซนต์โทมัส เขาแต่งดนตรีศาสนาและแคนตาตาหลายร้อยชิ้น ผลงานสำคัญมี 3 ผลงาน 1. ผลงานดนตรีสำหรับออร์แกน 2. ผลงานบรรเลง 3. ผลงานดนตรีศาสนา มรดกทางดนตรีหลังจากบัคเสียชีวิต ผลงานของเขาค่อยๆถูกลืมไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง จนกระทั่งในศตวรรษที่ 19 ผลงานของเขาได้รับการฟื้นฟูโดยนักดนตรีอย่างฟีลิกซ์ เมนเดลโซน ทุกวันนี้ดนตรีของบัคได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบแห่งความซับซ้อนและความลึกซึ้ง คำกล่าวที่มีชื่อเสียงดนตรีมีไว้เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและยกระดับจิตวิญญาณของมนุษย์